บทที่ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิง มหาเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติอาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยวะ พาหังสัมมิเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอันตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิคะขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวเทวกายานัง นามามินาเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิโยปัจจสเตยัตตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสตัสสะสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุลโหตปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลัสสะตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจุทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถจักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารัคชามิสกาจยสสิโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน อุปอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถอิสราอาคูปเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกันอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหัตถะพันธถะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเทถะมาโวมุจิตถะ โกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคฐานยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตะลาเคหิปักกามุงโลเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิตะปุญญาธิการสะ สัมพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหา ปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอทุตตรสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมังคานุภาเวนะอัฏฐสมปติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปทวะทุกขโทมนะสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชฌันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปะพะตวะนะภูมิคังคามหสมุทธาอรักกาเทวตาสมาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตนักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตะยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหปัจเจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ